นี่กะ อืม อืมกันนั่นกะ เอาเน้นถุงไปนี่กัน เมา อืม
น้ำมันสักหน่อย
ถุงไป เอาก็ได้ เอาเนี่ย ฟังจุดจุดเลย ฟังจุดเลยถ้านี่กันไอ้นั่นไอ้บอ มาทมมาฟังจุดเลยจะจุงไว้นี่ล่ะจุงเป็นพิธีล่ะ
ไม่ได้เน้นเลย
อันนั้นกำหำโคนนะเดี๋ยวก็เอาไปจุดก็จุงไม่เห็น แล้วก็ลูกหลานก็ต้องจุงเป็นวิธีนี่กัน
มันล้อมนะ
ออกซอยได้ ขึ้นเนี่ยก้า ก็ขึ้นเนี่ยก้า
โรงพยาบาล
มันมา ทำไปก่อนเลย ไปตั้มต้นไม้อยู่
ไป
ขึ้นนี่ ขึ้นซ้ายเนี่ย จุงเอา ไม่รูปเดียวเลยมั้งก็เน้น แล้วทำรูปอยู่ไหน เหี่ยวแตกเหี่ยวแตกแหละ
ไม่เอ็มเล่มหนูนั่นไหน กำจะนั่นนะนั่นนะนั่นนะ
แล้วแผลหันอยู่ดึงเจ็บ ดึงอันนั้นเนี่ยปลายประสาท
ลงเส้นต้นเส้นต้น เส้นนี้มันต้อง
เส้นนี้มันต้องละเปิ้ลเส้นเปิ้ล
เนี่ยเส้นบ้านแม่บ้านบ้านปุ๋ยเนี่ยบ้านปุ๋ยเนี่ย
เส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกเนี่ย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 ตามชุดเนี่ย ดึง มันมีเจียกข้างในดึงลงไงนี่ไงบนเนี่ย อ๋อดึงละ
เป็นพิธีไปไหน
เจอล้อนี่นี่ ก็มามันหมด
หือ
พวกนั้นนี่
วันที่หกตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เปิ่นได้เสียชีวิตวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนับปีก็ได้เก้าสิบปีนะครับแต่ถ้านับเดือนก็ยังไม่ถึงเดือน
สม สมหน้าสมตาละสันเอ้ย นี่ สมหน้าสมตากันละ สมหน้าสมตาละเออเอาเอ้ย บ่มีมือนะประสาทนี่แต่ว่าเขาเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ครับและชุดที่สองนะครับชุดที่สองเป็นชุดของอสมของบ้านแดนชุมพลหมู่ที่หนึ่งนะครับทั้งหมดเลยนะครับขอกราบเชิญครับ เพราะว่าไปหันมาหลายๆปีครับ กับไปซบมาหลายปีนะครับที่อื่นด้วยกันนะครับวันนี้ก็อาจจะบอกครบทุกคนนะครับ ครับ ลำดับต่อไป
อาจารย์อาจารย์ว่า
ถวายตัวเอาเลย
กระเป๋า
ครับทุนที่สามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเดชพล เชิญคุณหมอศิษดาใจสุดาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเดชพล เจ้ารูปสามขอกราบเรียนเชิญครับผม ผ้าไตรชุดที่สี่ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันสมศักดิ์ผาสุขรองนายกองค์การมหาชนตำบลเดชพลทอดผ้าไตรชุดที่สี่พระคุณเจ้ารูปที่สี่ขอกราบเรียนเชิญครับผม ผ้าไตรชุดที่ห้าทั้งเจ้าภาพขอกราบเชิญคุณหมอสุชดาใจสุดาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมพลทอดผ้าไตรชุดที่ห้าพระคุณเจ้ารูปที่ห้าขอกราบเชิญครับผม และ ผ้าไตรชุดที่หกนะครับทางเจ้าภาพขอกราบเชิญร้อยตำรวจเอกสมคิดทินหลวงข้าราชการบำนาญทอดผ้าไตรชุดที่หกนะครับ พระคุณเจ้ารูปที่หกขอกราบ
ใช่
นั่นเป็นตั้งแม่
ครับและขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทั้งหกรูปเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเป็นเชิญครับผม
ตามรักมัน วันนี้นะนี่ โดนมากัน เจ็ด เจ็ดแปด เอ็ด
ครับและขอกราบเชิญแขกทุกท่านนะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของพ่อใหญ่แก้วธรรมใจนะครับ
จำชื่อมาได้ปะ จำชื่อมาได้ เขาจันหัน บ้านน่ะจำชื่อมาได้
ได้นานแล้วก็อุตรดิตถ์นะแอบที่มีฝน
แต่ถ้าตกหนักกันมาเราเนาะ ใกล้
หลายวันมาแล้วนะ
อ่า
แต่ว่า
มันมันมันอย่างนั้นเลย วัน เสาร์วันที่ เสาร์ที่จะตกมั้ง ว่านะ
นั่นนะพอในคลิปในนั่นนะ
บอกพอมัน แต่มันถึงแม่นนะเนาะ มันหมดไปได้
ผมรู้มันขึ้นไปปรึกษาเทวดา
ครับในนามของทางเจ้าภาพนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านกำนันปรีชาธรรมวิชัยพันธ์ คุณพนิพาถาปนา
กุศลธรรมาอปยกตาธรรมกัตเมธรรมากุศลายตามิสัพพเยกามวัจลากุศลัง โหติโสมานัสสะหกตังยานาสัมปยุตังลุปาลามะนังวาสตารามะนังวากันตารามะนังวาลาสารามะนังวาโปตปารัม มานังวายายาวาปนาลปัตตามิสัมมาเยปะโสโหติอเวเกโกโหติเยวาปนาตตามิสัมมาเยอัญเยเปจโย
เก้าปัน
เข้าปันดิ
อืม
เข้าปันเลย